ดีครับวันนี้อยากพูดถึงเรื่องการ แบ่งแรงดันกับแบ่งกระแสในวงจรแบ่งแรงดันก็คืออย่างเช่นว่า มีแรงดันเข้ามาทางนี้ แบ่งแรงดันส่วนใหญ่จะใช้กับอนุกรมนะ จะ3ตัวก็ได้นะ ลองดู เดี๋ยวทำ2ตัวกับ3ตัวแล้วกัน ส่วนใหญ่เราใช้แค่2ตัวนะ ผมไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะ แรงดันตกคร่อมตรงนี้คือ V1 นี่ V2 และตรงนี้ V รวมใช่ไหม แรงดันตกคร่อมหลังเนี่ยก็เรียกว่า VAB แล้วกันนะ VAB ก็ได้นะ ไอ้อย่างเงี้ย V1 คือตกคร่อมตรงนี้ V2 คือตกคร่อมนี้เราจะหา V1 และ V2 ยังไง แบบเร็วๆเราก็ใช้กฎ อะไร เนี่ยกระแสไหลเข้า กระแสตรงนี้เท่ากับกระแสที่ไหลตรงนี้เท่ากับกระแสตรงนี้ ทั้งเส้นเหมือนกันแสดงว่า อะไร แสดงว่า I ที่กูเขียนว่า I 1 I 2 I 1 I รวมแล้วกันนะกระแสทั้งเส้นนี้เท่ากันไอเนี้ย ที่กูทำอะไรเนี่ย ดังนั้น ถ้า I รวม เท่ากัน I เท่ากับ V ส่วน R ก็คือ VAB ส่วน Z ทั้งหมด R ก็คือเนี่ย R1 R2 ที่เราเคยคำนวณมาแล้ว นะ และ I 2ก็เท่ากับ I รวมกันเท่ากับ V 2ส่วน R 2เท่ากับ V 1ส่วน R 1นี่ได้แล้ว เราจับคู่นี้ไง ถ้าเรารู้ AB เราก็จะหา V 2ได้ เนี่ยก็เป็นคณิตศาสตร์หน่อย โดยที่ V 2เท่ากับ R 2หารด้วย R 1บวก R 2คูณ VAB นี่อันนี้ R 1นะ R 2กูทำอะไรของกูเนี่ย คือแบ่งแรงดันก็คือถ้าเรารู้ตัวนี้เรารู้ R เราก็จะหา V 1ได้เรารู้ R เรารู้ V รู้ R 1 R 2เราก็จะหา V 2ได้ โดยที่ V 1ก็เอาเทียบกับสมการนี้ ตรงนี้ก็เขียนไว้เลยนะเท่ากับ R 1ส่วน อันนี้บวกกัน R 1ส่วนบวก R 2คูณด้วย V ที่แบ่งแรงดัน V ทั้งหมด V ทั้งหมด V 2ก็เท่ากับ R 2หารด้วย R 1บวก R 2 ก็คือ V ทั้งหมด นี่ไงเวลาคนที่เขาคิดเร็วเฮ้ยรู้ไอ้นี้เฮ้ยรู้แรงดันนี้เฮ้ยรู้แรงดันนี้เลย เร็วเลยเห็นไหมเขาแบ่งแรงดันเอานะ จริงๆถ้าจะหาปกติถ้าจะหาแบบโดยพื้นฐานน่ะเราก็หากระแสที่ไหลผ่านเส้นนี้ให้ได้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาเอากระแสที่ไหลผ่านเส้นนี้มาคูณกับ R 2ให้ได้ V 2นี่คือตามหลักเนี้ยตามหลักก็อย่างนี้นะ เอ้า แสดงว่าอันนี้เป็นกระแสหรือเปล่า ไม่ แสดงว่า V อ๋อ นี่ไง ดูนะแสดงว่าไอ้นี้นะเป็นกระแส เห็นไหมคือเราไปหากระแสของทั้งหมดก่อนแล้วกระแสทั้งหมดมาคูณกับ เพราะมันเป็นเส้นเดียวกันไงกระแสเท่ากัน คูณกับ R 2เนี่ยเป็นกระแส ใครดูออกบ้างใครดูออกแต่เวลาคือครูจำสูตรจนเพลินไปแล้วไงว่า ถ้ารู้ V นี้รู้ R นี้ก็จะหา V ที่ตรงนี้ได้อะไรเงี้ย จะถ้ามี3ตัวก็เป็น I 3เท่ากับ V 3ส่วน R 3แล้วก็หา V 3ได้เหมือนกันโดยเอา R 3คูณเข้าไปตรงฝั่งนั้น นี่เห็นไหม ง่ายไหม เอาเขียนให้ดูสักครั้ง R 1 R 2 R 3ต่ออนุกรมกันหลายตัวก็ได้แต่นี่คือ V คอมตรงนี้นะ แบ่งแรงดันเนี่ย V 1เท่ากับ R 1ส่วนด้วย R 1บวก R 2บวก R 3คูณกับ อะไรคูณกับ V ทั้งหมด เร็วไหม มันเร็วนะมันทำให้เราหาตรงแรงดันตรงข้อมตรงนี้ได้ ครูควรจะเขียนอย่างนี้ใช่ไหม นักเรียนจะได้เข้าใจ ว่ามันเป็นเรากำลังหาอยู่เขียนเป็นรูปมิเตอร์เลยนะ คือเรื่องนี้ใช้บ่อยถ้าครูไม่สอนนะนักเรียน ทำไมครูที่โรงเรียนคิดเลขเร็วจังไม่บอกหนูเลยว่าคิดยังไง V 3หาได้จาก R 3หารด้วย R 1บวก R 2บวก R 3คูณ V ทั้งหมด ได้แล้ว สูตร แบ่งแรงดันใช่ไหม ไม่ใช่ว่าครูเก่งนะครูไม่เก่งแต่ครูรู้พวกนี้ครูก็รู้พวกนี้ R 3ส่วน R ทั้งหมดคูณด้วย V ทั้งหมด ก็จะรู้ว่าแรงดันตรงนี้เท่าไหร่ จริงๆไอ้สูตรเนี่ย มันไม่ต้องสอน เราแค่หากระแสแล้วก็คูณ R ตรงนี้แล้วก็จะได้ V ตรงนี้แต่ว่า เพราะเขาทำบ่อยๆเขาก็เลยทำเป็นสูตรขึ้นมาไว้ใช้งานไง ลบ ก่อน เดี๋ยวครูก็เขียนให้อีกทีนึงสรุปอีกทีนึง แล้วแบ่งกระแส เอ้ยกระแสไหลเข้าเส้นนี้กับเส้นนี้ เรารู้แบ่งแรงดันแล้วก็ต้องแบ่งกระแสได้ เดี๋ยวนะ R นี้เท่ากันนะ ลองดู2ตัวก่อนดีไหม คือถ้าเราคิดจากยากเลยมันจะยากไปเลย คิดจากง่ายเอา3ตัวก็3ตัว เอา3ตัวก็3ตัว ไป ครูไม่ควรจะทำอย่างนี้ กระแสเข้าเป็นกระแสย่อย I 1 I 2 I 3โอ้เราจะมีสูตรว่าอะไรครูบอกก่อนนะเราจะมีสูตรว่าถ้าเรารู้ I 1เอ้ยเรารู้ I รู้ R 1 R 2 R 3เราจะหา I 1ได้ไหม นี่แหละที่เราสนใจ เหมือนสูตรเมื่อกี้เลย ตรงนี้จุดนี้มีอะไรเท่ากันแรงดันเท่ากันใช่ไหม ครูก็เขียนเลย V ตรงนี้เท่ากัน V 1เท่ากับ V 2เท่ากับ V 3แต่ตรงนี้ก็ V รวมก็เท่ากันใช่ไหม คือจุดนี้มันเท่ากันนะเพราะมันจุดจาก point นี้ไป point นี้ แรงดันต้องเท่ากันนี่คือ หลักที่ต้องรู้เลยนะ พื้นฐานมากไม่ได้มีอะไรนะ ครูเรียกว่า V ก่อนครูเรียก VAB กัน AB เดี๋ยวครูเขียน โอเค VAB นะ แล้ว ตรงนี้ มันเท่ากับ กระแส I 1คูณ R 1ใช่ไหม อันนี้กับ I 2คูณ R 2ใช่ไหม I 3คูณ R 3ใช่ไหม มันยากตรงนี้สิ มีทั้งหมดก็คือ I ทั้งหมดอ่ะ คือ I 1บวก I 2บวก I 3ใช่ไหม เนี่ย I แบ่งกันไป แล้ว R ทั้งหมดอ่ะ เอ้ย เรา <laughs> ครูติ๊งต้องแล้วคือครูบอกว่าเราจะทำสูตรเทียบกับ I ทั้งหมดไง อันนี้เดี๋ยว ครูยุบก็เป็น I ทั้งหมดเหมือนเดิมนะ คูณกับ R ที่ขนานกัน R ที่ขนานกัน มีอะไรนะ1ส่วน R 1บวก1ส่วน R 2บวก1ส่วน R 3ดังนั้น เราจะหาเราหา I 1นี่ก็เนี่ย ก็เอาสมการนี้ เทียบกับสมการนี้เลย ดังนั้น I 1ก็เลยเท่ากับ1ส่วน R 1บวก1ส่วน R 2บวก1ส่วน R 3 คูณด้วย R 1ใช่ไหมโอ้ย นี่ลงไปหารด้วย R 1เอา1ส่วน R 1เอา คูณด้วย I ทั้งหมด สูตรดูซับซ้อนมากเลยอะ คือ นี่คือเราคิดกันมาเองสูตรนี้แต่ว่าเรา ตอนสอบอะมันไม่ค่อยได้ใช้สูตรนี้ สูตรนี้ก็ได้นะนักเรียนจำได้ก็สุดยอดเลย คือ I มี R แสดงว่าตรงนี้เป็น V อะสิ ตรงนี้คือ V ตรงนี้คือ V V เท่ากับ I R โอ้ตรงนี้ไอ้นี้คูณกับอันนี้เท่ากับไอ้นี้คูณอันนี้คือ V หารด้วย R 1ก็เป็น I 1โอเค แล้วว่า I 2ก็เอา R 2หาตรงนี้ I 3เราก็ได้ คือมันใช้ยากไง ที่เขาใช้กันจริงๆอ่ะมีอย่างนี้มีแค่2ตัวพอ ทำไม2ตัวใช้ง่ายเดี๋ยวค่อยบอกว่าทำไมใช้ง่าย ที่กูก็เห็นเขาใช้กันนะแบ่งกระแส มีกระแสเข้ามากระแส I 1เท่ากับเท่าไหร่กระแส I 2เท่ากับเท่าไหร่ นี่ R 1นี่ R 2เราก็แทนมันสูตรนี้ แต่ว่า คือสูตรนี้ไอ้นี่มัน3ตัวไง I 1 R 1เท่ากับ อันนี้นะ V I 1ก็คือตรงนี้เท่ากัน เท่ากับ I คูณ VAB ฮะเดี๋ยวเอา V 1เท่ากับ VAB อ่ะ เขียนให้ครบ I 1 R 1เท่ากับ I รวมคูณ R รวม R รวมก็คือขนานกัน ขนานกันคือ1ส่วน R 1บวก1ส่วน R 2ซึ่ง คูณไปคูณมานะ เท่ากับ R 1คูณ R 2ส่วนด้วย R 1บวก R 2แล้วครูก็เอา R 1ไปย้ายลงตรงนี้ I รวมนะ R 1 R 2หารด้วย R 1 R 2หารด้วย R 1เอา R 1ย้ายลงมานะตึ๊กตึ๊ก ก็เลยได้สูตร เป็น R 2ส่วนด้วย R 1บวก R 2ก็คือกระแสที่ไหลเข้าไอ้เส้นนี้ เป็นสูตรลัดสูตรลัดคือเราจะใช้แค่2ตัวส่วนใหญ่ที่ครูเห็นเขาใช้นะ สูตรลัด2ตัว ที่ทำไมบางคนคิดว่าเฮ้ย กระแส รู้ไอ้นี้กระแสแบ่งเข้าไปนี้เท่าไหร่แบ่งเข้าไปนี้เท่าไหร่รู้ได้ไงเนี่ยก็รู้จากตรงนี้แหละ แต่2ตัวนะ จะหลายตัวก็สูตรเนี่ยสูตรที่ครูว่าเนี่ยหลายตัว ถ้านักเรียนจำได้นะ ครูไม่ค่อยได้ใช้ อ่ะ I 1เอาท่องมา I 1เท่ากับ R 2 R 2 I ที่ไหลขึ้นนี้นะ เท่า R 2 R เข้ากับที่ไม่ใช่ตัวมันน่ะคือ R 2หารด้วย R 1บวก R 2แล้วก็ I ทั้งหมด I รวม I เข้า ส่วน I 2เนี่ย เท่ากับ R 1หารด้วย R 1บวก R 2คูณ I รวม นี่เห็นไหม ครูบางคนเฮ้ยเอานี่ ครูหา I 2ก็เอานี่หารด้วยไอ้นี่บวกไอ้นี่แล้วก็คูณ I ทั้งหมด เนี่ยทำไมครูบางคนคิดเร็วไม่นะเขารู้เขามาคิดไว้แล้วแหละเขาเลยคิดเร็ว มันเป็นสูตร เข้าใจไหม แต่ว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย คือจริงๆมันคือคิดวิธีปกตินั่นแหละ แต่เขาจำเป็นสูตรเพื่อได้คิดเร็วขึ้น ถ้าถามตัวแล้วก็คือจริงๆครูต้องสอน2ตัวก่อนแล้วก็สอน3ตัวแต่ครูเป็นสอน3ตัวก่อนสอน2ตัวเอาวะ ก็เป็นถ้าหาไอหนึ่งของเส้นนี้เอาเราลองท่องดูก็ได้ มั่วๆแล้วนะ ก็เท่ากับ โอ้เท่ากับเนี่ย ขนานกัน ทำไมง่ายดีนะ มันไม่ง่ายมันอย่างนี้แหละ เดี๋ยว ไอหนึ่ง สีฟ้าสีฟ้านี่มันเหมือนกัน ไอหนึ่งของเส้นนี้ เท่ากับ1ส่วน r 1บวก1ส่วน r 2บวก1ส่วน r 3 r หารด้วย1ส่วน r 1คูณด้วย i ทั้งหมด เนี่ยสูตรนี้ <laughs> ก็ครูดูจากตรงนี้ที่เราพิสูจน์กันนะครูก็ไม่เคยใช้นะครูใช้แต่แบ่งกระแส2ตัวกันเอง แต่แรงดันน่ะหลายตัวก็ได้เพราะว่ามันง่ายไง เป็นเพราะมันขนานไงมันเลยทำให้แบ่งกระแสมันต้องคิดแบบขนาน ไอสองก็เลยเท่ากับ1ส่วน r 1บวก1ส่วน r 2บวก1ส่วน r 3คูณด้วย1ส่วน r 2คูณ i ทั้งหมด i 3ก็เลยเท่ากับนี่ i 3นะ ไม่ใช่ r นะ i 3 i 2 1ส่วน r 1บวก1ส่วน r 2บวก1ส่วน r 3คูณด้วย1ส่วน r 3คูณ i ทั้งหมด จำไหวไหมเนี่ย จำได้ก็ดี พิสูจน์ให้แล้วจำได้ก็ดี เอาเป็นว่า สรุปสักหนึ่งเที่ยว คือถ้าเป็นแค่2ตัวขนานกัน2ตัวง่าย ก็คือไขว้กันเลย R 2หาร I 1เท่ากับ R 2หารด้วย R 1บวก R 2คูณ I รวม ไอ้นี้ ถ้า I ถ้าตามตัวนี้ มันจะต้องจำนวน I 1เท่ากับ1ส่วน R 1บวก1ส่วน R 2บวก1ส่วน R 3คูณด้วย1ส่วน R 1คูณด้วยกระแสทั้งหมด ครูก็อยากทำเป็นรูปรวมว่าถ้ามันคูณกัน R 1คูณ R 2คูณ R 3มันตัดกันไม่ได้เขียนรูปนี้น่าจะง่ายที่สุด เขียนเป็นรูปนี้ง่ายสุด ไอ้รูปส่วนกลับเนี่ยบางที คนที่เรียนไฟฟ้าก็จะชอบเขียนเป็น reluctance อะไร reluctance อะไรเขียนเป็นตัว G อ่ะเป็น G 1บางคนเขียนเป็นอย่างนี้เพื่อจะให้มันง่าย ลองดูดิลองดู อันนี้ครูเขียนเล่นๆนะนักเรียนอย่าไปเครียดนะ ครูเขียน G 1บวก G 2บวก G 3แล้วก็คูณด้วย G 1แล้วก็กระแสทั้งหมด มันก็เหมือนกันสุดท้ายก็ต้องคิดแบบนี้อยู่ดี นะครับ1บวก G 2บวก G 3คูณด้วย G 1กระแสทั้งหมด ไม่เอาดีกว่าเขียนอย่างนี้ดีกว่า เขียนแบบ1ส่วน R 1บวก1ส่วน R 2บวก1ส่วน R 3คูณด้วย1ส่วน R 1คูณ I ทั้งหมด โอเค เอาเป็นที่ว่าครูอยากให้จำสูตรเนี้ยไอ้สูตรเนี้ยใหญ่เนี่ยจำไม่ได้เป็นว่าถ้าแบ่งกระแส เรารู้ I เรารู้ R 1 R 2เราจะหา I 1กับ I 1ได้ยังไง I 1ก็มาจาก R 2หารด้วย R 1บวก R 2คูณกับ I ทั้งหมด เอาเป็นเขียนสูตรเขียนสูตรเขียนสูตรลบลบลบ ลบลบลบ ลบก่อนลบยอมลบแล้วก็เขียนสูตร ไปใช้ดีกว่า ครูไม่อยากพูดนานเพราะครูทำให้นักเรียน เสียเวลา กับครู อันนี้ทำเรื่องแบ่งแรงดัน แบ่งแรงดัน V A B V 1 V 2 V 3แล้ว V 4หรือ V อะไรก็ได้ แล้วนี่ V รวม V รวมก็คือ เรารู้ว่าเราจะรู้เราเอามิเตอร์จิ้มสองตัวนี้เราจะรู้ V รวมนะโดยปกติ แล้วก็ V เดี๋ยว V 1เท่ากับ นี่ R 1นี่ R 2นี่ R 3อันนี้คือไม่รู้นะ เราจะรู้ V รวมเท่ากับ R1 บวก R1 บวก R2 บวก R3 คูณ V ทั้งหมด แบ่งแรงดัน เหมือนเท่ากับ R1 อย่างเดียว V2 เท่ากับ R2 V ทั้งหมด สรุปนะสรุป R3 หารด้วย R1 บวก R2 บวก R3 ลายมือทั้งหมด ส่วนแบ่งกระแสก็ คือต้องมีการแยกกระแสไง R นี่แทนด้วย impedance อะไรก็ได้นะ เดี๋ยว ควรจะทำ2ตัวสิ ทำ4ตัวก็ได้ ครูไหนๆก็ทำแล้วทำให้ นักเรียน มึนไปเลย I 1 I 2 I 3 I 4 I ทั้งหมด มันคือ I 1 I 2 I 3 I 4คือตรงเนี้ยเราเอามิเตอร์จิ้ม รู้กระแส นะครับ I 1เท่ากับ จริงๆเนี่ย R ขนานกัน1ส่วน R 1บวก1ส่วน R 2บวก1ส่วน R 3บวก1ส่วน R 4คูณด้วย1ส่วน R 1 I ทั้งหมด จริงๆสูตรมาจากที่มาก็คือแรงดันเท่ากัน2จุดเนี้ยไอ้สูตรพวกนี้ไม่ต้องจำก็ได้แต่ว่า ครูเขียนไปแล้วอ่ะ ครูก็เขียนไปเรื่อยๆนั่นแหละ1ส่วน R 1บวก1ส่วน R 2บวก1ส่วน R 3บวก1ส่วน R 4คูณ1ส่วน R 3ก็กระแสทั้งหมด IC เท่ากับ1ส่วน R 1บวก1ส่วน R 2บวก1ส่วน R 3บวก1ส่วน R 4คูณด้วย1ส่วน R 4คูณ I ทั้งหมด คือเรารู้ทั้งหมดปุ๊บรู้ R ปุ๊บเราก็ได้ I 1เรารู้ I ทั้งหมดปุ๊บเรารู้ R ปุ๊บเราก็ได้ I 2 I 3แบ่งกระแส ก็ชอบใช้นะมอนต้นชอบถามนะว่าเอ๊ะกระแสเส้นเข้าเส้นนี้เท่าไหร่กระแสเข้าเส้นนี้เท่านี้กระแสเข้าเส้นนี้เท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีตัว R อนุกรมต่อขนาดหรืออะไรกันอีกเยอะแยะนะ ในซ้อนกันอย่างเงี้ย แต่ว่า มันจะมีกรณีพิเศษที่ทำให้ง่ายขึ้นก็คือมี2ตัวขนานกัน เขียนไว้ตรงไหนดีอะ ตัว R นี่จะเปลี่ยนเป็น XL หรือ XC หรืออะไรก็ได้นะ วิธีคิดยังเหมือนกัน เพราะว่ากระแสยังไงก็ไหลเท่ากัน อันนี้แรงดันตกคร่อมก็ต้องเท่ากัน นี่ไงมาแล้ว กรณีพิเศษ อันนี้ได้ทั้งหมดทุกแบบ อันนี้ กรณีพิเศษก็คือ เอาเขียน R ยังไงเนี่ย แบบนี้ดีมาก ถามว่า I 1กับ I 2เท่ากับเท่าไหร่ I 1ก็เท่ากับ R 2หารด้วย R 1บวก R 2สูตรมันจะล้อเลียนกับอันนี้เลย เนี่ย R 1หารด้วยทั้งหมดใช่ไหม ต้อง2ตัวนะ ถ้าเป็นกระแส I 1ก็ I R 2หารด้วยทั้งหมดคูณด้วย I ทั้งหมด มันใช้ได้แค่2ตัวตัวเนี้ย มันเหมือนอย่างนี้แหละ แต่ครูย่อมา I 2ก็ไปหา R 1หารด้วย R 1บวก R 2คูณ I ทั้งหมด โอเค จบแค่นี้ดีกว่า เขาใช้นะ นี่ก็ใช้ นี่ก็ใช้ ไอ้นี่ก็ ไม่ต้องจำก็ได้ ประมาณว่ารู้ว่าแรงดันตกคร่อมนี้เท่ากัน ไปเหมือนจุดเริ่มต้นใหม่ไปพิสูจน์ใหม่เองก็ได้ หรือ นักเรียนรู้ว่าจำแล้วเท่ก็จำได้นะ จำยากเลยนะ ก็จำไป โอเค จบแค่นี้ครับ บ๊ายบาย